นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับแมปที่ชื่อว่า Mortem อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะเป็นแมปที่ค่อนข้างที่จะเก่าพอสมควรเลยนะ ซึ่งมันทำให้ผมชอบอย่างขั้นรุนแรงเลยนะ นะ เพราะว่าหนึ่งแล้วแบบนี้มันสามารถเลือกอาวุธได้นะ ซึ่งวันนี้ผมจะพาคาตาคุรินะมาเลือกอาวุธเดี๋ยวเราขอตาย เอ้าลาวามันจมไม่ได้เดี๋ยวขอ refresh character ก่อนเด้อ refresh character refresh character เด้ โอเคนะครับท่านผู้ชม อันนี้มันก็สามารถเลือกอาวุธได้ใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วคาตาคุริเขาจะใช้ตีสวนใช่ไหมครับแต่จากที่ผมดูมามันไม่มีตีสวนนะครับผม นะ แล้ว มันมีอาวุธอะไรบ้างเกี่ยวกับมันตีแล้วเอ้ยนี่เอ้ยเจอแล้วตีสวน โอ้โห คาตาคุริกู ฮ่าฮ่ามันนี่เลยฮ่าฮ่า ไอ้ฮิฮิโอ้อันนี้ โอ้ คาตาคุริกูหัวหลุดเลยว้าว ว้าว อย่างชอบเลยนะเกมนี้นะเอ้ยเดี๋ยว เอาตีฝนออกมาสวยเนี่ยคาตาคุริวันนี้เอาเดี๋ยว อ๋อหล่นจากที่สูงก็อ๋อนึกว่าตายมาเลยมันจะตีฝนแทงกันจ้วงเลยจ้วง จ้วง จ้วงเลยคาตาคุรินัก คาตาคุรินักอะไรวะเอาไปช่างมันเถอะจ้วงเลยโอ้โหคอเลยโว้หมุนแบบ360 องศาตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นหลุมนะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยนี่ไงโหจ้วงจ้วง จ้วงนี่ตีสเต็ปตีสเต็ปจ้วงโอ้ย เอาดิ ไม่เรายังไม่ตายโอ้อ้าว อีนี่มันหมัดตีสวน ว้าวเฮ้ยมันในนั้นได้อะ เมื่อกี้ผมเห็นโอ้นี่ไงโอ้ โหอย่างชอบเลยนี่ ตีรันฟันแทง อย่างชอบเลยพ่อ อ้าวคาตาคุริล้มโอ้โหโอ้คาตาคุริจีนแดง โอ้ยโอ้ยนี่นี่โอ้โห โอ้ยอย่างโหดนะครับคาตาคุรินี่แม่งเหลือแค่ตัวแล้วนะโหเหลือแค่มีแค่กล้ามนะอย่างโหดเลยเฮ้ยนี่ วูลีนเหรอฮะ เจอคาตาคุริหน่อยเป็นไงวูบลีนวูบลีน วูบลีนเจอคาตาคุริโอ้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 อะไรเนี่ยอ้าว ไอ้ คอมานี่มานี่เอ้าไม่เถอะ ไม่ช่างมันเถอะ เมื่อกี้วูบลีนอยู่ไหนวูบลีนเมื่อกี้มันหล่นลงไปแล้วล่ะ วูบลีนถูกไฟตัวเองคอกตายอย่าง เชี่ยเลย เอ้าคาตาคุริ เอ้า คาตาคุริกลายเป็นตัวดำไปแล้วดำเมี่ยงเลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอมีไว้เท่านี้นะแค่มาเล่นเกมเฉยๆนะผมเห็นว่ามัน แบบนี้มันมีตีสวนนะผมเลยเข้ามาเล่นนะเพราะว่าผมชอบคาตาคุริไงเพราะผมเป็น คาตาคุริยีนแดงนะ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเท่านี้นะผมค่อยเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย